ครับ สวัสดีครับนักเรียน กลับมาพบกันนะครับกับอาจารย์อิ่วนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ อาจารย์ก็มีท่าการเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับ มาให้นักเรียนได้ปฏิบัติกัน 2 ท่าด้วยกันนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มจากท่าที่ 1 นะครับ ให้นักเรียนกางขาเล็กน้อยนะครับ จากนั้นนะครับ มือเท้าเอวครับ บิดตัวไปด้านซ้ายครับ นับ 1 ครับ นะครับ กลับมาตรงกลางนะครับ นับ 2 นะครับ บิดไปทางขวาครับ นับ 3 นะครับ และกลับมานับ 1 แบบนี้นะครับ อาจารย์ปฏิบัติให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ 1 2 3 1 1 2 3 2 แบบนี้นะครับ เรามาเริ่มพร้อมกันเลยนะครับ 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3 10 นะครับ ต่อไปเป็นท่าที่ 2 นะครับ ให้นักเรียนกางแขนนะครับ และบิดลำตัวนะครับ เหมือนท่าที่ 1 นะครับ นับนะครับ 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3 10 ครับผม ครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ขอพบนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบใจนักเรียนที่นักเรียนให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนได้นำท่าการเคลื่อนไหวในวันนี้ไปฝึกปฏิบัตินะครับ หวังว่าเราคงพบกันในเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับนักเรียน